3 ทุ่มตอนนี้
ครับเวลา3 ทุ่มครับกำลังเร่งระบายน้ำในเมืองครับ
นะครับ ครับโอเคครับน้ำไม่ขึ้นไม่น่ากลัวนะครับตอนนี้
ออกจากในเมืองครับผม ครับตอนนี้ยึดเอาอยู่ครับท่านนายกครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่นะครับตอนนี้เรายังเอาอยู่นะครับ
ผมครับผม ครับ
ไว้ใจในเทศบาลนครหาดใหญ่ครับผม
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดของภาคใต้โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่น้ำหลากเข้าท่วมเขตเมืองและเขตเศรษฐกิจซึ่งส่งผลกระทบกับประชาชนจำนวนมากหลายคนยังคงตกค้างหลายคนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกหลายคนต้องอดอาหารและยังมีผู้เสียชีวิตอีกกว่า100 ราย เหตุการณ์นี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับแล้วก็มีการถามถึงนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือว่านายกแป้นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ว่าขณะเกิดภัยทำอะไรอยู่ที่ไหนและยังตั้งคำถามถึงการทำงานว่าทำงานผิดพลาดตรงไหนอย่างไรหรือไม่ ล่าสุดเช้าวันนี้ครับนายกแป้นได้เปิดใจผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอโดยมีคุณสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการถามว่าถึงวันนี้อยากจะพูดอะไรกับประชาชนคนหาดใหญ่ในฐานะเข้ามาเป็นนายก4 เดือนแล้วเกิดภัยพิบัติหรือไม่นายกแป้นกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าผมกราบขอโทษคนหาดใหญ่ครับที่ผมผิดพลาดในการทำงานครั้งนี้คิดว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ผมเสียใจมากที่มันเกิดการผิดพลาดครั้งนี้ขึ้นมาครับผมเสียใจจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติที่รุนแรงมากจริงๆครับขอกราบขอโทษคนหาดใหญ่ทั้งหมดครับซึ่งมันเกินกำลังจริงๆครับหลังจากนี้จะออกมากู้เมืองให้เร็วที่สุดนอกจากนี้ในรายการครับนายกแป้นยังได้อธิบายถึงคลิปยืนยันสถานการณ์เอาอยู่ซึ่งขณะนั้นมีข้อมูลระบุว่าน้ำจากสะเดายังห่างตลิ่ง3 เมตรทำให้ประชาชนบางส่วนวางใจแต่ต่อมาเกิดฝนตกหนักแบบเรนบูมกลางเมืองหาดใหญ่และน้ำป่าจากเขาคอหงถล่มซ้ำน้ำจากสะเดามาเติมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรุนแรงกว่าที่คาดการเอาไว้นายกแป้นยอมรับในรายการว่าการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดโดยอ้างอิงข้อมูลจากกรมชลประทานและกรมอุตุนิยมวิทยาในขณะนั้นแต่ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาจริงนั้นมหาศาลและรวดเร็วเกินกว่าระบบระบายน้ำและเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่จะรับมือไหวส่วนที่มีกระแสข่าวว่านายกแป้นหายตัวไปในช่วงวิกฤตนายกแป้นชี้แจงว่าตนเองก็ติดอยู่ในสำนักงานเทศบาลที่น้ำท่วมสูงถึงชั้น2ระบบไฟฟ้าและการสื่อสารล่มทั้งหมดทำให้ติดต่อโลกภายนอกไม่ได้แต่ยืนยันว่าทำงานและกินนอนอยู่ที่เทศบาลทุกวันขณะเดียวกันครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีคลิปที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบล้นหลามโดย 27 พฤศจิกายนนะครับมีการเผยแพร่รายการข่าว3มิติโดยคุณกิติสิงหาปัตย์เป็นผู้ดำเนินรายการโดยคุณกิตินะครับมีการสัมภาษณ์นายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือว่านายกแป้นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่แหละครับซึ่งนับเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนับแต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ โดยในคลิปนะครับก็มีใจความว่าผมเพิ่งเข้ามา4 เดือนแล้วเรือเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเป็น10 ปีแล้วเรือทั้งเทศบาลมีไม่ถึง5 ลำแล้วก็เป็นเรือเก่าแล้วก็พังหมดในการช่วยเหลือประชาชนเรามีเรืออยู่แค่นี้ในประชากรทั้ง 5-6 หมื่นคนที่กำลังจมอยู่ภาวะรถต่างๆเราก็ไม่มีในการช่วยเหลือประชาชนเรือเรามี 4-5 ลำเท่านั้นและการช่วยเหลือก็พอดีเข้ามาแล้วก็ช่วยกันเท่าที่ทำได้เพราะเรามีกันอยู่แค่นี้แล้วผมก็เพิ่งเข้ามา4 เดือนงบประมาณต่างๆรถเราก็ไม่ได้ซื้อมานานเป็นรถที่เก่าๆเรือเก่าๆก็เลยต้องสู้เท่าที่สู้ได้คุณกิติก็เลยถามว่าผมไปเห็นกับตาการแจ้งเตือนที่มีธงสีต่างๆมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงทำไมยังเห็นเป็นธงเขียวอยู่โดยนายกแป้นก็บอกว่าอาจจะเป็นการที่ว่ามีคนดึงออกหรือยังไงก็แล้วแต่การแจ้งเตือนมันจะเป็นระบบซึ่งผมก็ยกเองไม่ได้ต้องมีการอนุญาตจากคณะกรรมการการแจ้งเตือนซึ่งผมทำตามคณะกรรมการแจ้งเตือนเลยต้องขออนุญาตผู้ว่าว่าผมขอยกธงนะเนื่องจากเหตุเร่งด่วนก็อนุมัติแล้วก็ยกได้เลยคุณกิติบอกว่าแปลว่ายกธงแดงแล้วแต่มีคนดึงออกหรอนายกแป้นก็บอกว่าอาจจะมีคนดึงออกหรือมีใครไปจับเล่นหรือยังไงก็ไม่รู้แต่เราประกาศธงแดงแล้วแล้วก็มีการโพสต์ของปภ.ซึ่งจะแจ้งทุกระยะอยู่แล้วซึ่งทุกคนจะเข้าโทรศัพท์ตลอดเราก็มีแค่ชกธงตามที่จังหวัดยินยอมให้ชกธงตามสีต่างๆที่จังหวัดกำหนดมาเราก็ทำตามที่คณะกรรมการบริหารน้ำจังหวัดให้เราทำ